สวัสดีค่ะ ชาวสวนสุดทนขนมังคุดเททิ้งข้างถนนหมดคันรถ ฟังเหตุผลแล้วน่าเห็นใจจริงๆ เมื่อช่วงเย็นของวันที่ หนึ่ง กันยายน หกหก ที่ผ่านมาได้มีเกษตรกรชาวสวนมังคุดทยอยนำตะกร้ามังคุดมาเทที่บริเวณหน้าถนนสายหลักตรงหน้าที่ว่าการอำเภอพรหมคีรี พร้อมชูป้ายประจานราคามังคุดเรียกร้องให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือชาวสวนราคาผลผลิตตกต่ำเหลือกิโลกรัมละ ห้าถึงแปด บาทสาเหตุเป็นเพราะพ่อค้าคนกลางกดราคาจึงอยากให้ผู้ว่าราชการจังหวัด รัฐบาลเข้ามาแก้ปัญหาอย่างจริงจังขณะที่ชาวสวนรายหนึ่งกล่าวว่าวันนี้ล้งจีนออกรับซื้อมังคุดเกลื่อนเป็นว่าเล่นถึงขั้นจ้างทีมงานของตัวเองแล้วบอกว่าจะให้ราคาจ้างราคา สอง บาทต่อกิโลกรัมแต่ต้องรับซื้อในราคาที่ล้งกำหนดทำให้เกษตรกรต้องจำใจขายท้ายที่สุดวันนี้ราคากิโลกรัมละ ห้า บาท ค่าจ้างขึ้นกิโลกรัมละ สิบ บาท เอาอะไรมาจ่ายคนขึ้นมังคุดไม่รู้จะ เอาไว้ทำไมเททิ้งให้หมด การที่ล้งจีนมาอ้างว่าชาวสวนไม่มีใบแล้วล้งจีนมีใบ จี เอ็ม พี หรือไม่ไหนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองตรวจดูหน่อยคนกลุ่มนี้มาจากจันทบุรีลงมารังแกชาวสวนได้ร่วมมือกันไม่น่าให้อยู่ในพื้นที่กันเลย การขายมังคุดในปีนี้ผู้ใหญ่ในจังหวัดไม่ออกมาช่วยเหลือเกษตรกรเลยถ้าผู้ว่าพาณิชย์ออกมาจริงจังตรวจเข้ม มีหรือจีนจะกล้ากด กดขี่ข่มเหงพวกเราแบบนี้และหากเป็นแบบนี้ขอให้ผู้ว่าคนใหม่ออกมาแก้ไขอย่างจริงอย่างจริงจัง และเราจะไม่เอาผู้ว่าที่เป็นคนของพรรคการเมืองแก้ไขอะไรไม่ได้ เราก็จะไม่ต้อนรับผู้ว่าของนักการเมืองทุกพรรค ขอบคุณสยามนิวค่ะ